สวัสดีค่ะ ดิฉันนางมุกดาศรีดารานะคะ เป็น ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนแจนแลนวิทยา ปฏิบัติหน้าที่เป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียนแจนแลนวิทยานะคะ โรงเรียนแจนแลนวิทยาของเราก็เป็นโรงเรียนขนาดเล็กนะคะ มีบุคลากร เป็นข้าราชการอยู่ 5 คน แล้วก็ผู้อำนวยการ 1 คนนะคะ เราจะมีข้อจำกัดในเรื่องของบุคลากรนะคะ โรงเรียนเราก็มี ภารกิจก็คือจัดการ ศึกษาให้กับนักเรียนตั้งแต่ชั้นอนุบาลถึงชั้นป.6 ค่ะ มีนักเรียนรวมทั้งหมด 130 คน โรงเรียนเราก็ได้รับการสนับสนุนการจ้างงานผู้พิการจากบริษัท Advanced Wireless Network จำนวน1ท่านนะคะ ก็คือ คุณ บุญเลิศไทยแท้นะคะ ซึ่ง วันนี้ก็จะพาทัวร์ไปดูบรรยากาศการทำงานของ คุณบุญเลิศไทยแท้นะคะ ซึ่งเป็น ผู้ปฏิบัติงานผู้พิการในโรงเรียนของเรานะคะ
สวัสดีครับ ผมบุญเลิศไทยแท้ เป็นผู้พิการครับผมพิการทางการเคลื่อนไหวครับ ตอนนี้กำลังปฏิบัติงานกำลัง จะเปิดอาคารครับ เปิดห้องเรียน ให้นักเรียนและคุณครูครับ
โรงเรียนเราเป็นโรงเรียนขนาดเล็กเพราะฉะนั้นเราก็จะถูกตัดงบในเรื่องของ นักการภารโรงนะคะ เราจะไม่มีนักการภารโรงเพราะฉะนั้นการได้รับการสนับสนุน ผู้พิการก็คือคุณบุญเลิศไทยแท้นี่ก็จะปฏิบัติหน้าที่เหมือนกับเป็นนักการภารโรงของโรงเรียนนะคะ มีหน้าที่ตั้งแต่เช้าก่อนเพื่อนเลยก็คือเปิดประตู โรงเรียนแล้วก็เปิดอาคารเรียนต่างๆนะคะ แล้วก็ ในเรื่องของความสะอาดบริเวณอาคารเรียนนะคะ เรียนกลับแล้วนะ คุณบุญเลิศก็จะเป็นคนดูแลเรื่องของการปิดประตูหน้าต่างของอาคารเรียนนะคะ รวมปิดเปิดไฟในตอน กลางคืนนะเปิดไฟไว้ในตอนเย็นแล้วก็ตอนเช้าก็จะมา ปิดไฟนะคะ ทั้งวัน ปกติและวันหยุดนะคะ ส่วนในช่วงกลางวันที่ นักเรียนเข้าชั้นเรียนแล้ว คุณบุญเลิศก็จะ ช่วยงานอีกด้านหนึ่งก็คือการทำอาหารกลางวันให้กับนักเรียนก็จะเป็นผู้ช่วยแม่ครัวในการทำอาหารกลางวันให้กับนักเรียนนะคะ แล้วก็สนับสนุนงานด้านอื่นๆที่คุณครูมอบหมาย ถ่ายเอกสารหรือว่าจัดสถานที่อบรมจัดสถานที่ประชุม นักเรียนอย่างนี้นะคะก็จะเป็น หน้าที่ของคุณบุญเลิศซึ่งก็ถือว่าเป็น คุ้มค่านะคะ คุ้มค่ากับการจ้างงานนะคะก็คือเราได้ใช้ประโยชน์อย่างมากเลยเพราะว่าเราโรงเรียนเรานะขาด บุคลากรที่เป็นนักการภารโรงห้องเรียนแล้วหน้าที่อีกอันหนึ่งของคุณบุญเลิศก็คือ ทำความสะอาดนะคะบริเวณ อาคารเรียนหน้าห้องเรียนนะคะ คุณบุญเลิศกำลังทำหน้าที่เปิดอาคารเรียนนะคะเปิดหน้าต่างตอนเช้าเปิดประตูแล้วก็เปิดหน้าต่างห้องเรียนทุกห้องนะคะในตอนเช้านะคะ
อันนี้เป็นภารกิจตอนเช้าก่อนรับเด็กนักเรียน ต้องทำความสะอาด หน้าห้องเรียนก่อนที่เด็กจะมาถึงครับ อันนี้หน้าชั้นอนุบาลครับอนุบาล2อนุบาล2อนุบาล3ครับ เดี๋ยวอีกสักพัก ภารกิจประจำวันจะเป็นอย่างนี้แทบทุกวัน ก่อนที่จะเคารพธงชาติ ก่อนจะเข้าห้องเรียน ผมต้องมาทำงานต้องมา 6:30 น
ว่าคือสร้างเหรอที่
70 วันมหัศจรรย์ของผม ผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบกินผักแล้วก็ออกกำลังกาย ก่อนกลับบ้าน ผมอยู่โรงเรียนผมก็ออกกำลังกายตอนเย็นทุกวัน เดินตรวจเช็คประตูหน้าต่าง แล้วก็เปิดไฟ แล้วก็เดินออกกำลังกายไปด้วยในตัว ประมาณครึ่งชั่วโมง แล้วผมก็กลับบ้าน แล้วผมก็ดื่มน้ำวันละ2 ลิตร น่าจะเกิน ถ้าวันไหนถ้าอากาศร้อน การออมของผมคือการลงทุนนะครับ เพราะว่า ถึงฤดูกาล ดำนาทำนาก็ผมก็ต้องทำนา มีที่อยู่4 ไร่ มีที่นาอยู่4 ไร่ครับ มีที่นา4 ไร่ แล้วผมก็ขุดบ่อเลี้ยงปลาด้วยครับ เลี้ยงปลาปลาตะเพียน ปลานวลจันทร์ แล้วที่อยู่ที่บ้านตรงโน้นก็เลี้ยงไก่ครับ แล้วก็มีวัว อีก4 ตัว อันนี้คืออาชีพเสริมของผม อาชีพเสริมของผมมันจะหมุนเวียนไปตามฤดูกาลของ แต่ละปีของผม ทำนา แล้วก็ทำสวน อันนี้คืออาชีพเสริมของผม เป็นทำนาข้าว มีที่อยู่4 ไร่ แล้วผมก็เลี้ยงปลา
ไก่เหงาวะ
สำหรับผมโมเดลวันละ10 บาท ผมคนหนึ่งเป็นคนที่สนับสนุน และเพื่อส่งต่อให้พี่ๆน้องๆได้ไปต่อ เชิญชวน พี่ๆน้องๆร่วมกันสนับสนุนนะครับ โมเดลวันละ10 บาท ช่วยได้อีกหลายคน แค่วันละ10 บาทครับ
ก็ต้องขอขอบคุณบริษัท Advanced Wireless Network นะคะ ที่ได้ สนับสนุนการจ้างคนพิการให้กับโรงเรียนของเรานะคะ ซึ่งโรงเรียนของเราก็ ถือว่าเป็นความคุ้มค่าในการใช้บุคลากร อย่างหนึ่งนะคะ ขอขอบคุณค่ะ
ครับ